เบียดไปปะ
อ้าววันนี้เราตั้งนั่งเบียดกันเพราะว่าวันนี้เรามีแบบว่าเพื่อนมาพูดคุย
อู้
ตอนละเฟิร์สนะจ๊ะ
เย
สวัสดีค่ะ รายการบัน้เทิงสด
เหมือนรายการ
ขอร่วมทำงานกับคนที่แบบนิสัยดีแต่ว่าไม่เก่งดีกว่า
แล้วอะไรคือการที่มึงแบบ reconfirm ว่าคนเนี้ยคือคนดีกับคนไม่ดีวะกูเห็นมึงด่าทุกคนเลยอะ
ไม่ไม่
ฮะ
จริงๆเราก็ไม่ได้
นี่คือมาแฉปะหรอ
ไม่ได้เออ
นี่มาแฉปะเนี่ย
เดี๋ยวโทษนะอันนี้รายการแฉเลยวะ
เคยเจอทั้งสองแบบเลย เอาคนที่แบบทำงานเก่งแต่นิสัยไม่ดีก่อน
อืม
เรื่องคือว่าเรามี outsource จ้างมาทำงานแล้วเปิดบิล
อืม
แล้วมันมีระบบการวางบิลแบบใหม่ของบริษัท
อืม
เราก็โทรไปหาเขาว่าพี่ครับโทษทีเอ่อจะมีวางบิลอันเนี้ยออกหรือยัง แล้วเราก็เลยพูดว่าจริงๆอ่ะมันมันติดขัดแบบตรงเนี้ยมันแอบยุ่งยากเหมือนกันนะเขากด speaker เรารู้เลยเขากด speaker แล้วกูจำได้เลยว่าเสียงมึงอ่ะกำลังดูดน้ำอ่ะ แล้วก็พูดบอกว่าบัญชีคะน้องเขาบอกว่าโปรแกรมมันห่วยค่ะมึงกูบอกว่ามันขัดข้องแล้วมึงจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงกูไม่ได้พูดกูก็เลยกลับไปเลยบอกว่าโทษนะครับพี่เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดว่าห่วยนะครับแต่ผมรู้ว่าพี่เปิด speaker ฉะนั้นผมไม่ได้พูดว่าห่วย
เออ
ยังไงฝากด้วยนะครับเพราะนี้เป็นหน้าที่พี่จากนั้นมันก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะคุยกับเขาอะแล้วพอมันไม่คุยมันก็ toxic
อืม
อืม
กับคนที่ทำงานไม่เก่งก็คือเป็น feel แบบ
คุยได้ enjoy ได
คุยได้แต่ว่ามึงแบบต้องให้กูอธิบายอะไรเยอะมากเลยเพราะกูทำงานไม่ได้เข้าใจปะเออ
้ เออเออเออแต่เราก็อาจจะต้องมีความอดทนหน่อย
ใช่ ซึ่งถ้าถามเราอะเราเลือกอันหลังเพราะว่ามันไม่ toxic เรา
อืม
ดีกว่าการที่เราไปอยู่กับคนที่เขาแบบ
อีโก้เนาะ
ไม่รับฟังอะไร
อีโก้และไม่รับฟังและนิสัยไม่ work ด้วยก็ไม่โอเคฟังไว้นะคะ
ชอบคนที่ทำงานเก่งอยู่แม้ว่ามันจะนิสัยไม่ดีก็เหอะแต่อาจจะแบบว่าหาวิธีการ compromise ด้วยตัวเองแอบเหนื่อยอะถ้าเกิดว่านิสัยดีแต่แม่งพลาดตลอดเลยอะมันขี้เกียจมานั่งสอนกันนะมึงนี่รู้สึกว่าถ้าอยู่ในองค์กรอะไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะก็ได้คุยมากก็มากความถูกปะ
อืม
อาจจะมีแค่หนึ่งคนที่สบายใจ
อืมอืม
เพื่อนก็ไปลาบูบูได้
ใช่
ก็คุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเค
เออถ้าจากประสบการณ์นะมันก็ไปได้ท้ายที่สุดแล้วอะต่างคนต่างไม่เก่งมันก็ยิ่งจะต้องมาหาข้อสรุปว่าเฮ้ยเธออ่อนตรงนี้นะเราอ่อนตรงนี้นะเออเธอช่วยเราตรงนี้เรื่องนี้เรื่องเพราะทุกคนก็ต้องอยากให้องค์กรไปต่ออยู่แล้ว
ทีมงานอ่ะเขาน่าจะมีหลายฟังก์ชันเนาะแต่ละคนเนี่ยมีฟังก์ชันไม่เหมือนกัน
อืม ถนัดไม่เหมือน
เหมือนโรงงานของเฟิร์สเฟิร์สทำกรอบรูปนะครับสามารถสั่งได้เออ
เออ ก็ลุกเข้าเลย
เออเออก็ต้องรวมๆแล้วอ่ะพัดเลือกที่จะประเมินมากกว่านะเราเป็นผู้บริหารเราก็จ่ายตังค์เนาะมีเรื่องของเงินเดือนมีเรื่องของสภาพแวดล้อมถ้าสมมติปลามันเน่าหนึ่งตัวทำไงอะ
ก็เน่าหมด
เน่าหมดมันอาจจะดูใจร้ายนะแต่เราแค่รู้สึกว่าถ้ามันปรับไม่ได้อะก็ก็ต้องจัดการอะ
อืมแล้วถ้าต้องทำกับคนที่ไม่รับฟังอะไรเลยเราว่ามันก็ทำให้คนที่ทำงานร่วมด้วยอึดอัดด้วยแล้วก็ไม่ได้มีความสุขกับการทำงานแล้วก็มันจะทำให้ทุกคนไม่ได้อยากมาทำงานเลย
คิดว่าถ้างานนั้นไม่อยากว่นเวอร์ก็จะเอาคนที่เก่งแต่ถ้าเกิดจะเอา long term อ่ะเราเอาคนนิสัยดีดีกว่าเพราะมันมีเวลาที่จะแบบสอนเขาแต่จริงๆเราก็ให้โอกาสทั้งสองคนนะไอ้คนที่นิสัยไม่ดีอ่ะก็อาจจะเตือนถ้ามึงเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนกับคนที่ไม่เก่งถ้ามีเวลาก็สอนงานส่วนตัวอุ้ย
อืม อืม เราก็ชอบให้โอกาสคนไม่ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องทำงานนะผู้ชายดู
อุ้ย
ฮะ คนดี
นี่ก็ว่าคนดี
คือถ้าเก่งรอบด้านโอเค
อืม
happy แต่ถ้า confident แต่เก่งไม่ได้ all function มาก
อืม
คนเราอ่ะเก่งแล้วมันชอบประหม่าเว้ยมันลืม
มันมั่นไง
อืม
เออมันมัน confident มัน
จะมีความมั่นอยู่ใน
มัน
มัน
ตัว
จริงมันมั่นเกิน
มั่นพอมันมั่นเสร็จแล้วปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันตกม้าตายอ่ะแทนที่จะไปถึงเส้นชัยได้เร็วแต่กลับลืมพัฒนา skill อื่นๆที่ตัวเองไม่เก่งเพราะมัวแต่มั่นจำไว้ด้วยมึงอ่ะ
อืม เอา
เอา
<laughs> มันก็คือเหมือนกระต่ายกับเต่าเปล่าเออคล้าย
อืม
อืม
กัน
แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะทั้งสองบุคคลเนี้ยจะแพ้อะไรรู้ป่ะแพ้คนที่เลียเป็น
อืม
ใช่ไหมพี่มังกร
ใช่
เรียขาปะเนี่ย
เลีย
เฮ้ย
เอ้ย
แต่เราว่าคนคนที่เลียเรานับให้อยู่ใน category คนเก่ง เก่งแบบอยู่เป็น
อ่า อ่า
ก็แล้วแต่สิ่งที่ชอบอะทำอะไรก็นั่นแหละผลมันก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเองคิดวิเคราะห์แยกแยะเอา
อืม บาปกรรมมันมี
เฮ้ย
เพลงพี่ปะจ้า
ไม่ใช่
<laughs>